ผมจะเป็นผู้นำหมู่บ้านที่ดีที่สุดให้จงได้เริ่มจากสภาพพื้นที่ <coughs> พื้นที่เราจะต้องมีน้ำเยอะๆเพราะว่าถ้าน้ำน้อยเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเราต้องการที่จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำอันนี้เรียกว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีมากเนื่องจากว่ามีน้ำรายล้อมไปทั่วพื้นที่นะครับชาวบ้านเราจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำผมเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมลิ้นมันพันไปหมดแหละแปลมแปลมโปรดจะถามผมว่าเล่นยังไงเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันอันดับแรกเราจะต้องเลือกเขตแดนเราก่อนโอเค ว้าวพื้นที่มันใหญ่ซะเหลือเกินคุณผู้ชมครับช่วยผมเลือกหน่อยครับผมจะเลือกอันไหนดี สภาพหมู่บ้านที่ผมอยากได้นะครับมันจะต้องเป็น มีพื้นที่สีเขียวแล้วก็ทางขอบนะครับจะต้องมีแม่น้ำผ่านเฮ้ยตรงนี้ยังแจ๋วดู ว้าวล้อมรอบไปด้วยป่าแล้วก็ตรงขอบมีแม่น้ำด้วยอุดมสมบูรณ์จริงๆโหสวยว่ะ landscape นี้ลองคิดดูนะครับว่ามีหมู่บ้านขึ้นมาตรงกลางนะครับพร้อมสรรพสิ่งเอ้ยลุยเลยแล้วกันจัดวางศูนย์กลางหมู่บ้านนะครับเรามาเพียงกล่องเลยเนี่ย ตรงนี้เลยละกันเย้ย นี่คือโฉมหน้าชาวบ้านกลุ่มแรกที่ได้มาใส่ที่นี่นะครับชื่ออบิเกลเบลเดเปลี่ยนชื่อได้ด้วยหรอเท่แล้วชื่อนี้เท่แล้วชิบหายเล่นไงวะได้เวลาเรียนรู้แล้วอ๋อสร้างแคมป์คนงานก่อนไม่งั้นชาวบ้านเราจะไม่ได้ถูกว่าเป็นคนงานถ้าอย่างนั้นแคมป์น่าจะสร้างไว้แบบใกล้ต้นไม้หน่อยนะผมมีความเชื่อมั่นว่าเราจะต้องได้ตัดไม้ป่ะ เราเอาสร้างตรงนี้เลยแล้วกันโอเคนะ เฮ้ยสร้างแล้วเสร็จเลยทำไงต่ออะ เสร็จแล้วก็ต้อง ใส่คนงานเข้าไปเอาใครเดียคนที่มีหน่วยก้านดีๆคนนี้ล่ะวิสเคนะครับแล้วก็นิโคลิโนพร้อมทั้งฟากริม สามคนนี้ใส่เลยครับ วิสเค นิโคลิโยและปากิมจัดไป นักคนงานทั้ง3คนเตรียมตัวเข้าประจำที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านนี้ให้ได้เขากำลังประชุมกันอยู่ครับว่าจะสร้างอะไรดีนะครับซึ่งคนตัดสินใจคือผมนี่เองเราสร้างแบบช่ำๆเลยเราเอาแคมป์ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะมันบอกให้ทำเนี่ยซ้ายล่างเอาเลยครับเรากำลังจะมีแคมป์ตัดไม้เป็นของตัวเอง โดยการยกของ เดี๋ยวแล้วเพื่อนมีทั้ง3คน นี่ปล่อยเพื่อนมาทำคนเดียวโอ้โหอู้งานจัดๆ2คนนี้เฮ้ยเพื่อนนายว่าแคมป์ตัดไม้จะเสร็จหรือยังวะ
ยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่มาช่วยอีก
เย้เสร็จแล้วแล้วให้เครดิตนายคนเดียวเลยจากนั้นก็เพิ่มช่างไม้1คนนะ ช่างตัดไม้เราก็เลยเดินไปทำงานเราจะมีไม้ใช้แล้วครับทุกคน ไม่รู้จะมาไม้ไหนแต่เรามีไม้แล้วออกมันต้องให้ระบายสีด้วยเหรอว่าเราจะตัดต้นไม้โซนไหนบ้างอะฮะ จริงปะเนี่ย เอาว่ะทุกคนเราอยู่ในโหมดระบายสีครับการตัดต้นไม้นั้นผมบอกเลยว่า การที่ผมเลือกแคมป์ตัดไม้มาอยู่ฝั่งนี้ก็เพราะว่าเราจะตัดไม้ตรงนี้นี่แหละครับ เราจะเว้น ต้นภูภูเว้นต้นภูภูฝั่งซ้ายไว้เพื่อความสวยงามนะครับส่วนที่เหลือตัดหมดต่อไปเขาให้เราทำผลิตเบอร์รี่นะครับผมเบอร์รี่เราจะต้อง สร้างคลังเก็บเบอร์รี่นะครับ ซึ่งเบอร์รี่มาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะต้อง <laughs> เราสร้างมันข้างๆเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลไงเก็บปุ๊บเอาใส่คลังได้เลย แล้วเราก็ไปหยิบกินกันสบายใจเฉิบ คราวนี้ใช้ไม้10 อันนะครับผม เร่งเลยครับคนงานขยันขันแข็งครับมาสร้างโรงเก็บเบอร์รี่นี่เราก็ต้องเตรียมคนไว้เก็บเบอร์รี่ด้วยนะครับเนี่ยส่วนอันนี้ quest ไม่ได้ทำนะครับแต่ผมจะสร้างก็คือโรงตัดหินนะครับผมแคมป์ตัดหิน เราสร้างนี้เพราะว่ามีหินอยู่ใกล้ๆนะฮะนี่ ระบายสีไปด้วยว่าเก็บหินจากตรงนี้นะครับเฮ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างว่ะ โอ้ ด้านซ้ายเป็นโรงเก็บเบอร์รี่ด้านขวาเป็นแคมป์คนงานมองจากมุมนี้แล้วนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะฮะสวยงามมากจริง อู้โรงเก็บเบอร์รี่เสร็จแล้วเราจะให้ใครเป็นคนเก็บเบอร์รี่ดีต้องแบบว่าคนที่ใกล้ชิดธรรมชาตินี่เลยอากุลิเบเลเต้ จัดไป ใส่เฮ้ย มียูนิฟอร์มด้วยเอาว่ะยูนิฟอร์มเก็บเบอร์รี่โอ้โห ต้องตากแดดตากลมก็เลยใส่หมวกฟางก่อน เก็บใส่หลังมาก่อนเลยทำไมมันน่ารักจังอะแคมป์ขุดหินก็เสร็จแล้วนะครับ มาจัดคนไปขุดหินกันดีกว่าสักคนหนึ่งนะใครว่างงานอยู่อะ น้าชื่อเจราจิโอมาเลย เขาจะมีชุดไหมอะใส่ชุดให้เจอ อันนี้คือ ชุดแบบ safety นะครับเพราะว่างานค่อนข้างอันตรายนะครับไปขุดหิน บรรยากาศค่อนข้าง ร่มรื่นนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับผมพื้นที่ด้านหลังเอ้ยมีเบอร์รี่อีกกองนะไปสร้างหมู่บ้านตรงนู้นดีปะ เอาตรงนี้ให้รอดก่อนเอาล่ะต่อไปเราจะทำการสร้าง บ่อน้ำนะครับผมเพราะว่าเรามีหินเรียบร้อย เราสามารถมาก่อหินสร้างบ่อน้ำกลางหมู่บ้านได้นะฮะแถบโซนพักอาศัยเราจะไว้ชิดริมน้ำแล้วกันนะเพราะฉะนั้นบ่อน้ำเราจะไว้ฝั่งนี้จัดไปเหมือนเป็น community บ่อน้ำ ที่คนสามารถมาดื่มน้ำแล้วก็คุยกันได้นะครับผมสร้าง ทุบ ยังทุบอยู่ ยังไม่ช่วยอีกเสร็จแล้วไหนดูซิมีคนมากินน้ำหรือเปล่ามาตักน้ำกินกันได้เลยนะครับผมดับกระหายครับ อันนี้คุณน้าคนขุดเหมืองเขามากินเหรอ อันนี้กินยังอ่ะ เหมือนจะยืนมองเฉยๆเลย <laughs> ไม่กินเลยเนี่ยคนที่หิวน้ำตั้ง50แล้วก็มาเอ้า เดี๋ยวการกินคือ เฮ้ย เดินมาจ่อแล้วหายหิวน้ำเลย โอ้โหน้ำแบบไวเลสอ๋อเราต้องมาตั้งร้านขายเบอร์รี่ที่เราเก็บมาอีกทีครับผู้ชมเนี่ยเราตั้งร้านก่อน แล้วก็เราก็เอาดึงเบอร์รี่ที่เราเก็บมาจากป่าเอามาขายให้ชาวบ้านกินชาวบ้านก็จะซื้อเบอร์รี่เราแล้วมันก็ได้ไปอยู่ในรายได้เงินข้างบนเนี่ยครับเดี๋ยวเราแต่งร้านได้ด้วยเฮ้ย <laughs> แต่งร้านอันนี้แบบกลางหลังคาให้งอหลังคายังไม่เสร็จครับแต่แผงเสร็จแล้วเราต้องมาดูกันว่าใครจะได้เป็นแม่ค้านะครับสำหรับการขายเบอร์รี่เหลืออยู่คนเดียววะดิเทเลซ่าจัดไปครับแล้วเราก็ตั้งไว้ว่าขายเบอร์รี่เพราะเรามีอยู่อันเดียว <laughs> เรามีอาหารอยู่อันเดียวที่เราเก็บมา คือ คนเก็บเบอร์รี่ก็ต้องเก็บแล้วก็เอาไปส่งขายแล้วตัวเองก็ต้องไปซื้อเบอร์รี่ที่ตัวเองเก็บมากินอย่างเงี้ยนะเอาว่าอย่างงงทำไมไม่มีใครมาซื้อเลยอ่ะ ไม่หิวกันเหรอครับเนี่ย นี่ไม่มีใครมาซื้อเบอร์รี่เลยหรือว่ามันต้องสร้างไอ้ อ๋อต้องสร้างโกดังเก็บอาหารก่อนหรือเปล่ามันแยกกันครับทุกคนคืออันนี้เราต้องสร้างโกดังเก็บอาหารก่อนนะครับเพราะว่าไอ้คลังเก็บเบอร์รี่อ่ะมันเป็นคลังเก็บเกี่ยวเฉยๆครับผมเราต้องหยิบเบอร์รี่จากคลังเบอร์รี่มาใส่ในคลังอาหารอีกทีนึงจัดไปหุย คือผมบอกเลยนะ เกมเนี้ยไม่ใช่เกม บริหารหมู่บ้านครับ มันเป็นเกมจัดซีนหมู่บ้าน ใน landscape เขียวชอุ่ม แล้วก็ถ่ายรูปเล่นครับผมดูดิภาพมันสวยนะถ้ามีอาคารมีอะไรแบบ เต็มๆนี่น่าจะสวยเลยครับ อู้ เสร็จแล้วหลังคาชอบความที่แบบว่าไอ้พื้นที่ชาวบ้านเดินกันบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะถางเป็นทางเดินอย่างนี้ไว้ครับแล้วก็ที่ไม่ได้เดินก็เป็นหญ้ามันดูสวยดีว่ะมันมีสิ่งปลูกสร้างอีก เพียบเลยนะครับที่เรายังสร้างไม่ได้อะ อะไรบ้างก็ไม่รู้อะเบเกอรี่ด้วยโอ้โหกังหันมีฟาร์มด้วยเหรออันนี้คือต้องรอชาวบ้านเรามีจำนวนเยอะขึ้นนะครับถึงจะสร้างได้ เฮ้ยและไอ้ที่ผมระบายสีตัดไม้ไว้อย่างเนี้ยบดูดิ ที่ผมเล็งไว้อะว่าตัดแต่อันนี้แล้วเหลือไอ้โซนพุ่มๆนี่ไว้เฮ้ยอย่างแม่น ไอ้ระบายสีว่ะเอาละครับคลังเก็บเสบียงเราใกล้เสร็จแล้วเราจะได้หยิบ เบอร์รี่ออกมาขายนะครับ หาเงินเข้ากระเป๋าตังค์ตัวเองเสร็จแล้วว่ะ นี่แล้วเราก็เลือกว่าจะใส่อะไรลงไปใช่ไหม เราก็ต้องอุ้ยเดี๋ยวต้องมีคนขนส่งด้วยเหรอ ชิบหายแล้วคนไม่พอ งั้นเอาคนเก็บเบอร์รี่ออกคนนึง เอาคนเก็บเบอร์รี่ออกคนนึงโอเคนะแล้วเราก็ไปใส่เป็นคนส่งของครับสำหรับการส่งของคลังนี่เก็บเบอร์รี่ไว้ที่นี่ จัดไปเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้ทุกคนมีงานทำหมดแล้วครับ แล้วประชาชนเรามีอยู่8คน เมื่อไหร่จะมีเพิ่มเนี่ย โอ้แล้วคนส่งของไม่มียูนิฟอร์มนี้หยิบเบอร์รี่มาครับแล้วก็เดินอ้อมนะฮะ เดินอ้อมเอาเบอร์รี่มาเก็บไว้ที่คลัง อาหารเฮ้ย มาเป็นถังเลย เยอะจัดแล้วจากคลังเราเอามาสู่ร้านยังไงอะเดี๋ยวนะ จากคลังเอามาสู่ร้านขายของอ๋อมันต้องคลิกอันนี้ก่อนให้ว่าสามารถ เอาของออกจากคลังมาได้นะครับโอ้โหผมก็นึกว่าผมตั้งร้านแบบมันปิดหน้าร้านเกินไป <laughs> ผมก็เลยทุบร้านทำใหม่โอ้โหหญ้าแหว่งเลยอย่างเซ็งไหนดูซิ work ไหมไปแล้ววะเฮ้ยเข้าไปแล้วแม่ค้าไปหยิบเบอร์รี่มาจัดจำหน่าย เอาละโว้เดินสวนกันระวังชนกันนะครับ เฮ้ยมาแล้ว ดูเลยดูเลยใครจะมาเป็นลูกค้าคนแรกของเราครับผม จ่ายเงินมาซะดีเราจะได้เอาเงินไปสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ขึ้นมาแล้ววะ นี่เสียเงินมาเลยอิ่มเลยครับ คนเก็บเบอร์รี่ต้องมาซื้อเบอร์รี่ตัวเองกินโอ้โห โคตรเจ๋ง โคตรแบบ อะไรวะเนี่ยเอาน่าเขาเรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนครับผมคือเราไม่ได้มองว่าคนเก็บเบอร์รี่จะต้องได้กินเบอร์รี่ฟรีนะฮะคนที่ไปตัดไม้มาเนี่ยคนที่ไปขุดเหมืองมาเขาก็ทำงานเช่นกันนะครับผมเขาก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อเบอร์รี่คนเก็บก็เช่นกัน เฮ้ยตอนนี้มีทั้งอาหารมีทั้งน้ำแล้วครับผมสิ่งต้องจัดการคือห้ามเบอร์รี่หมดไปครับไม่งั้นเราไม่มีอะไรกินละผมอยากจะตกแต่งร้านค้าครับแต่ว่ามันจะต้องใช้แผ่นไม้ด้วยคือไม้ที่เราตัดมาเราต้องเอาไปแปรรูปด้วยครับกลายเป็นแผ่นไม้นะเราจะมาเลื่อยไม้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเลื่อยไม้ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงงานตัดไม้นี่แหละครับ วางแบบว่าให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะฮะอันนี้คือเราวางได้อิสระมากเลยเหรอ เฮ้ยผมชอบมากเลยมันวางตรงไหนก็ได้อะคือแม้ขอบจะเกยซึ่งกันและกันก็วางได้ครับ นี่ดูดิ สวยเลยอย่างนี้สวยเลย โหย แล้วก็จะเห็นว่าต้นไม้เริ่มหมดแล้วนะครับเราจะต้องปลูกป่าทดแทนนะครับผม โดยการใช้อันนี้มันเป็นค่าย แคมป์ของคนที่ปลูกป่านะฮะ เราจะไว้ตรงนี้เลย นะครับเพื่อปลูกต้นไม้ตรงนี้โดยเฉพาะแล้วเราก็ตัดปลูกเสร็จตัดเลยโคตรสุด เนี่ยเราจะวางขอบให้มัน สวยงามครับทำงานหนักหน่อยนะฮะทำงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมซื้อเบอร์รี่มากินนะครับ เราได้มีเงินใช้กันนะฮะคืออันนี้ผมว่าเริ่มมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะตกแต่งร้านได้คือมันใช้วัตถุดิบมันใช้วัสดุเพิ่มนะครับแต่ว่ามันได้ความสวยงามไง อันนี้ดีอ่ะอันนี้คือดีเลย ระวังเต็นท์แดงไว้เลยนะครับแล้วก็วาง มีอะไรบ้างอ่ะมีป้ายนี่ไงป้ายร้าน เฮ้ย จินตนาการมาว่ะ เอาแล้วมีรั้วด้วยอันนี้รั้วไว้ต่อแถวนะครับผมคนที่มาซื้อก็เข้าแถวด้วยนะครับนี่ มาเลยแต่พื้นหญ้ามันแหว่งมาแล้วอ่ะคือ จุดตรงข้างหน้านี่คือคนที่เดินเข้ามาซื้อนะครับ หญ้าก็เลยแหว่งจัดไป โอ้มันดูเป็นร้านเลยนะมันตกแต่งแล้วมันได้อะไรเพิ่มอ่ะหรือว่าแค่สวยงามเฉย แค่สวยงามเฉยๆก็คุ้มแล้วครับผมตอนนี้ ระวังกล่องไว้ด้วยนี่คือลังไม้นะครับ จะบอกว่านี่คือลังตุนของมีเก้าอี้สำหรับให้นั่งรอนะครับรอคิว นะฮะแต่ดูเหมือนน่าจะไม่ได้ใช้หรอกแต่วางไว้เฉยๆนี่แหละ <laughs> คุ้นๆนะแบบนี้นี่เราก็รอครับรอคนเพิ่มนะครับถ้าเราทำให้ชาวบ้านเรามีความสุขนะครับเป็นส่วนมากก็จะมีคนมาอยู่เพิ่มนะฮะอันนี้คือเราต้องรออย่างเดียวแล้วรอเวลาอย่างเดียวแล้วเราสร้างอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เรามีคิว เรียกว่าตกแต่งร้านขายเบอร์รี่อยู่นะครับแต่ว่า โรงเลื่อยไม้เรายังไม่เสร็จนะครับผมเราไม่มีแผ่นไม้ที่จะไปตกแต่งร้านรอก่อนนะเจ๊ หุย อะไรเอ้ยมาแล้วชาวบ้านเพิ่ม2คนคุณผู้ชม เอาว่า2คนนี้เหรอ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเยี่ยมไปเลยกำลังอยากได้คนเพิ่มพอดีข้อความจากอาณาจักร ทางอาณาจักรได้รับรู้ถึงการที่คุณเข้ามาตั้งรกรากแล้วว้าวรู้ได้ไงยังไม่ได้บอกใครเลยนี่ความลับเนี่ย อุ้ยเสร็จแล้วครับผมสำหรับโรงเลื่อยไม้ ไหนดูซิเอ้ยมีคนแล้วมีคนใหม่มาพอดีเลยคือเรายัดเขาเข้ามาทำงานได้เลยนะครับเนี่ย2คนนี้ ไหนดูซิอันนี้ยูนิฟอร์มคนเลื่อยไม้อันนี้ชาวบ้านใหม่เลยนะครับที่เพิ่งเข้ามานี่หยิบไม้จากกองไม้ไปก่อนแล้วก็ไปเข้าโรงเลื่อยไม้ จาก เอาละฮะนี่คือการเลื่อยไม้นะครับ ต้องบอกว่า เลื่อยไปเรื่อยจริงๆครับผมอันนี้ เลื่อยไปเรื่อยเลยฮะ ทำไมสายตามันเลิกลักจังเลยวะ <laughs> มันล็อกแรกอะอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะมันให้เลือกพื้นที่อยู่อาศัยแล้วครับทุกคน พื้นที่อยู่อาศัยแล้วต้องระบายสีอีก สีเขียว จัดไปจากที่เราวางแผนกันไว้พื้นที่อยู่อาศัยก็น่าจะเป็นโซนฝั่งนี้นะครับมา ปาดหน้าเข้าบ่อน้ำแล้วก็เลยไปยัน ริมน้ำเลยนะครับอันนี้คือพื้นที่อยู่อาศัย กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเอาว่ะ หุย ระบายเสร็จ เดี๋ยวเขาสร้างกันเองเลยเหรอ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนวางตำแหน่งบ้านนะครับคือ พอผมปูพื้นที่อยู่ปุ๊บ เขายกไอ้นี่ยกกล่องมาสร้างเองเลยอะเฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แสดงว่าเราต้องขยายพื้นที่ครับขยายให้มีบ้านเยอะๆจะได้ไม่อยู่แบบไม่แออัด ดูดิลุงแกมายืนสร้างบ้านตัวเองเลยครับอันนี้ แต่เหมือนยืนเหม่อนะอันนี้ยังไม่สร้างนะดูทรงละยืนนานเชีย ทำไมเขาไม่สร้างผมอยากเห็นบ้านเอ้ยมาแล้วว่ะมีคนมาสร้างแทนแล้วครับลุงไม่ยอมสร้างใช่ไหม ลุงไม่ยอมสร้าง ยืนซ้อนซะเลยเรามาดูนี่ก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้ใกล้เสร็จแล้วครับผมแคมป์คนปลูกป่านะเรียบร้อยมาเลยใส่คนปลูกป่าเข้าไป เฮ้ยเลือกได้ด้วยเหรอว่าจะปลูกอะไรอ่ะ แล้วน่ะมันให้ไม้เยอะไอ้ต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะไอ้ต้นพุ่มๆเนี่ย เราจะได้ไม่เอาต้นนี้ครับเฮ้ยบ้านเริ่มมาบ้านเริ่มมา ผมอยากเห็นน่ะว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือวัตถุดิบครบแล้วนะครับ10ไม้เอาว่าสร้างโดยการอยู่ข้างในเลยใครจองครับบ้านหลังนี้ จะเสร็จใน3โอ้ย อย่างไว เฮ้ย คืออยู่ได้2คน อ๋อแล้ว มีบอกด้วยว่าใครอยู่ในนี้บ้างครับ โห อันนี้คือเขาจะสร้างแบบแรนดอมเลยเหรอถ้าเกิดว่า ผมระบายสีเขียวไว้ทำไมเขาสร้างแค่นี้วะ ระบายระบายระบายเพิ่ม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 โอ้โหนี่ไงโอ้โหที่มันไม่พอ แม่ แล้วถ้างั้นเราระบายแบบว่าเต็มเลยนี่เอามาสร้างอีกได้นะครับทุกคน เฮ้ยเอาว่ะหมู่บ้านเริ่มเกิด หมู่บ้านมันเกิดแล้วครับ ทางขวานี่ได้อีกหลังหนึ่งนะ สร้างได้เลยนะเพื่อน เฮ้ยเขามาจับจ่ายเขาเรียกว่าจับจองที่นั่งกันแล้วอะตรงเนี้ยโอ้โหกำลังมีบ้านสามหลังเกิดใหม่ครับผม เอาโว้ย พอเรามีพื้นที่เยอะ ชาวบ้านเราก็ได้เยอะขึ้นมาเราต้องระบายสีปลูกป่าทดแทนด้วยครับเนี่ย อันนี้เราระวางซ้ำกับที่โซนที่เอาไว้ตัดไม้เลยนะครับ เราจะให้คนมาคอยปลูกป่าตรงนี้เพื่อให้ไม้เนี่ยมีใช้ตลอดกาลนะครับเราจะไม่มีทางขาดไม้ได้เลย เฮ้ยถ้าเราปลูกป่าเพื่อความสวยงามได้ปะ เฮ้ยขอดูหน่อย เอาวานะปลูกป่าวะ <laughs> เดี๋ยว มันปักช่ำทำเกษตรอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยเหรอชิวๆอย่างนี้เลยเหรอ เอาว่ะเขาเดินปักเดินปักเลยครับ โอ้โห กดติดตามเลยครับอันนี้ติดตามผลงานอยู่นะครับ นะเขาเดินไป จุ่มปุกจุ่มปุกเลยครับผม เรียกว่า เดี๋ยวปลูกใกล้กันขนาดนั้นมันจะโตไหมนะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วปลูกรัวๆเลย เดี๋ยวมันไม่เสียอะไรเลยเหรอในการปลูกป่าเนี่ย ทำไม เขาปลูกได้รัวๆเลยวะ นี่คือต้องรอโตแน่นอนครับรอไปเลยเพื่อนคือผมมีไอเดียว่าเราอาจจะปลูกเอาสวยงามก็ได้นะเนี่ย โซนที่เขาพักอาศัยอ่ะ คือถ้ามีต้นไม้อยู่ด้วยผมว่าน่าจะสวยนะ เพราะงั้นเรา ปลูกป่าแบบ รอบๆเลยได้ไหมอ่ะตรงเนี้ย เราปลูกรอบเลยแล้วกัน แล้วก็เว้นทางลงแม่น้ำไว้นะครับ แล้วเราก็ปลูก ฝั่งนี้เอ้ย ผมว่าฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน จนกว่าเราจะขยายพื้นที่ เฮ้ยบ้านสองหลังแล้วทุกคน โหแล้วดูเส้นทางเดินดิมันสวยอะ เส้นทางเดินเขาสวยมากอะ คือแบบมันดูเป็นชุมชนเลยอะ ฝั่งนี้ก็คนนึงตัดคนนึงปลูกนะครับ ไม่รู้ว่าปลูกทันคนตัดหรือเปล่าแต่ว่านี่คือ วัฏจักรแล้วครับ เราได้สร้างวัฏจักรหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ สวยๆเลย มันดูเพลินเหมือนกันนะเวลาดูชาวบ้านเราแบบว่าทำภารกิจประจำวันนะครับในเมืองที่เราสร้าง เฮ้ย นี่คือความสนุกชิลมากหามุมสักมุมหนึ่งที่เราคิดว่ามันสวยนะครับแล้วก็ปล่อยให้ วัฏจักรดำเนินต่อไป แล้วเราก็ดูเขา ใช้ชีวิตประจำวัน ได้กลิ่นหญ้ามาเลยตอนนี้ อีกนิดนึงก็จะหลับแล้วครับเดี๋ยวนะ เรามีอะไรให้ดูเฮ้ยนี่ไง เราจะไม่ตั้งชื่อหมู่บ้านได้ยังไงครับผม My Village เหรอ My Heart City ว้าวโดยท่านลอร์ด T4 เย้ My Heart City ลอร์ด T4 เยี่ยมไปเลยไม่มีชื่อไหนเหมาะเท่านี้เราก็นั่งดูคุณลุงเขาตกแต่งร้านไหมครับ นี่คือ <laughs> จ้างเขาตกแต่งร้านนะฮะ แม่ ถ้ามันมีตกแต่งพวกอย่างอื่นได้ก็น่าจะดีนะและนี่คือ Foundation นะครับผมคุณผู้ชมครับเกมสร้าง หมู่บ้านชิลๆนะครับผมจะเล่นไปเรื่อยแล้วกันเล่นแบบไม่คิดอะไรมากนะครับรอเกมใหม่ที่จะถาโถมเข้ามาในเดือนนี้นะฮะบอกเลยว่ายาวๆแน่นอนยาวยันปลายปีนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีอะไรดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าอยากให้มีต่อจังเลยอยากดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะผมมีระบบสมาชิกแล้วนะครับใครที่สนใจก็จิ้มปุ่มจอยด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับเจอใหม่ part หน้า See you again day อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เชียร์ปืนนะผม